ในภาค2ถักต่อไปนะคะให้ได้16แถว นะคะแล้วก็นับไปสลับสีตามความชอบสวยงาม หรือนำ เศษไหมที่เราเหลือมาใช้ได้ให้เป็นประโยชน์นะคะสลับสี นี้ในแถวต่อไปแถวที่17นะคะขึ้นโซ่3นะคะแล้วก็พัน1ครั้ง นะใน คอ1คอนะคะหรือทำ DC พัน1ครั้งเข้าไปในอีกโซ่ด้านหน้า นะคะแล้วก็ถอด2ถอดอีก2เหลือ1นะคะ ทำงี้ไปเรื่อยๆสลับกันไปนะคะ ได้3ห่วงถอด2เหลือ1นะคะแล้วก็ขึ้นโซ่3พัน1ครั้ง แล้วก็เกี่ยวในหลักถัดไปทำงี้โดยรอบนะคะ อันนี้เมื่อจนถึงหลักสุดท้ายนะคะเราก็ มาติดนะ พันแล้วก็ถอดออกควักแล้วก็ถอดออกนะคะในหลักถัดไป ในแถวต่อไปนะคะ เราก็ขึ้นโซ่1แล้วเราก็ถัก X นะคะ โดยในช่องเราทำ X ให้ได้3ครั้งนะคะ ตามโซ่ แล้วก็ถัก X อีก1ตรง ที่ฐานโซ่นะคะ สลับไปอย่างนี้ตามช่อง เมื่อทำครบรอบแล้วเราก็ ขึ้น นะเชื่อมติดนะคะ ให้เรียบร้อย แล้วในแถวถัดไปเราก็ขึ้นโซ่1นะคะ เราขึ้นโซ่1แล้วเราก็ถัก X ไปอีก24หลักนะคะ เราก็ติดเข็มกลัดไว้ก่อน เรานับไว้ก่อนแล้วเราติดเข็มกลัดไว้นะคะ ถัก X ไป24หลัก พอเราถัก X ไปถึงหลักที่24นะคะ ตอนนี้เราก็ถัก X ไปเรื่อยๆ ถักจนที่เราไปถึงตรงที่เราติดเข็มกลัดทำสัญลักษณ์ไว้ แล้วค่อยทำโซ่สายโซ่อีก 99 หลักทำเป็นสายกระเป๋านะคะ พอเราทำโซ่ 99 หลักแล้วนะคะ เราก็นับไปอีก 31 หลัก แล้วเราก็ติดเข็มกลัดทำสัญลักษณ์ไว้ แล้วเอาโซ่ปลายโซ่ 99 โซ่เนี่ย เอาไปติดตรงหลักที่ 31 นะคะ แล้วก็ติดโซ่เสร็จเราก็ทำ X ไปอีก 49 หลัก นี่เราจบแถวแล้วเราก็ขึ้นโซ่ 1 ถัก X ไปจนถึงโซ่นะคะ พอถึงตรง ใกล้ๆฐานโซ่ประมาณ2หลัก เราก็ถักแบบรวบแทงเข้าไปแต่ว่ายังไม่ถอดออกนะคะให้เหลือ2แล้วถักอีกรอบหนึ่งควักอีกรอบหนึ่งนะคะ ถอดออกมานะคะ เหลือ3แล้วรวบเพื่อ รวบแถว เมื่อได้แล้วก็เราก็ทำ DC ทำโซ่1นะแล้วก็สลับ DC โซ่1นะคะ ไล่ไปเว้น1ช่องนะคะ หรือพอ1คอนะคะพันให้ได้3ห่วง แล้วก็ ถอด2แล้วก็โซ่1พัน1ครั้งเว้น1โซ่นะคะ ถอด2เหลือ1สลับกันนี้ไปเรื่อยๆจนถึงปลายอีกด้านหนึ่ง
ลองสัมผัสกับรสชาติอเมริกาโน่แท้ๆที่หอมตั้งแต่ฉีกซอง ชงเย็นง่าย เข้มสดชื่นลงตัว หอมเข้มจริงเนสกาแฟอเมริกาโน่
พอถึงอีกด้านหนึ่งของโซ่แล้วก็อย่าลืมถักรวบเหมือนเดิม นะคะแล้วก็ถัก X ต่อไป
เวลาที่ต้องไปต่อ ถามมาตั้งนานละ งั้นลองทำตามนี้ สูดหายใจลึกๆ แล้วดื่มแรง รับฟรีคูปองส่วนลดรวม 81 บาท เมื่อเติมน้ำมันที่ PTT Station 23 เมษายนนี้ สนับสนุนโดยน้ำเกลือซอฟคลีนนอร์มอลซาไลน์ตัวยาโซเดียมคลอไรด์ขวดใสฉลามฟ้า ใหม่สมาชิกบายโลตัสและโลตัสช็อปออนไลน์ครบจบในโลตัสสมาร์ทแอปโหลดเลย กาแฟผสมสมุนไพรและวิตามิน 19 ชนิดตราพอดีพลัส ดีนี่ผลิตภัณฑ์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นออร์แกนิกโรสแมรี่และออร์แกนิกคาโมไมล์
คุณผู้ชมฮะทุกวินาทีในการช่วยเหลือชีวิตคนเนี่ยสำคัญมากนะครับทั้งเหตุการณ์นี้กู้ภัยต้องทำงานอย่างรวดเร็วเหมือนกันนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าคนที่เขาจะคิดฆ่าตัวตายเนี่ยเป็นผู้ชายคนหนึ่งจะกระโดดสะพานพระราม7คือเขาเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเขาบอกเบื่อเหลือเกินกับสภาพที่ต้องทานยารักษาอาการซึมเศร้าตลอด ดูนะจังหวะที่กู้ภัยพยายามจะเกลี้ยกล่อมจะสำเร็จไหมดูพร้อมกันค่ะ
น้องเข้ามาข้างในก่อนเร็ว เข้ามาข้างในก่อนใจเย็นๆก่อนนี่อย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งไปคิดอะไรมากเข้ามาคุยกันก่อนมีอะไรมาคุยกัน
เนี่ยคุณคือเขาพยายามที่จะเกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ค่ะอายุน่าจะสักประมาณไม่เกิน35 ยืนอยู่ตรงด้านนอกของราวสะพานพระราม
ครับ
7แล้วก็ทำท่าจะกระโดดแม่น้ำอยู่แล้วอะค่ะเจ้าหน้าที่นะพยายามคุยถึงปัญหาแล้วก็รู้ว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในซอยจรัญสนิทวงศ์85แล้วเขาป่วยเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็ไม่ได้กินยามาพักนึงแล้ว
พอถึงนั้นเสร็จเราก็ถักแล้วก็ขึ้นโซ่หนึ่งแล้วก็ถัก X ต่อไปนะคะ เพื่อไปถึงของปลายสายกระเป๋าเพื่อถัก X อีกรอบหนึ่งเพื่อความแน่นหนาของกระเป๋าของสายกระเป๋าค่ะ เราก็ถัก X บนสายกระเป๋าไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อความแน่นหนาให้ถึงอีกด้านหนึ่ง แล้วค่อยตัดไหมนะคะ แล้วก็เก็บ ไหมให้เรียบร้อย ต่อไปเราก็จะมาทำด้านในถักอีกรอบหนึ่งด้านในนะคะ พอนั่นเสร็จเราก็ ทำ X ด้านในของสายกระเป๋าโดยรอบอีกทีหนึ่งเราก็ต่อ ไหมหรือเชือกนะคะ สำหรับใบนี้ดิฉันใช้เชือกฟอกนะคะ เพราะว่า มันให้ความรู้สึกนุ่มมือดีค่ะ เมื่อทำ X โดยรอบด้านหนึ่ง แล้วก็ตัดไหมซ่อนปลาย ไหมให้เรียบร้อย แล้วก็ไปทำอีกด้านหนึ่งของสายกระเป๋าทำทั้งสองด้านนะคะ